ครับตัวเล็กครับ ลงไปครับเล่ครับ เสียงนะ เบาได้เบาครับเบาได้เบา ถึงดึงถึงดันครับโอ้ย โอ้ย ดึงโหลใส่ครับโอ้ยแฟนเปลี่ยนฝั่งช่างมันครับ โอ้ยย โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด บ่ได้กินหมูครับ ว่าครับ อีเขียวเสียงอีกแล้วครับเสียงสามครับ ครับ คันนี้อยากจะเลี้ยวยากหน่อยนึงครับ พับไปเลยครับพับไปเลย โยกหน้าไหมครับ มันไม่ออกเลยจะเข้าไปเพราะ รอก่อนครับ มันออกแล้วป่ะเนาะ ครับ ฝาท้ายขาดครับ อ่อนสอนสั้นไหลครับ อีย โอ้ยจะว่ายกขึ้นหัวยกไม่ได้หรอก มีแน่มันลงน้ำเลยมันที่ขาดอีกแล้ว ครับดันเงินมานั้นฝาท้ายสี่ครับ ว้าครับว้าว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  โอ้เขายากครับ เบาเว้ย ตีอ่ะ ดันเงินฝาท้ายครับครับ เฮ้ยปล่อยปล่อยออกออก ยกขึ้นไหนเด้อ
มันยกบ่ได้ไอ้เกียง
น่ะลงน้ำเลย
ไปลงน้ำเนี่ย
ลงน้ำเลย
อีดอนเนาะ
โอ้มันหนักวะเนาะ
เนี่ยลงน้ำหมอ
โอ้ เป็นหนักกับเป็นเลยมีลายอยู่เลย
ครับฝาท้ายขาดครับ เชื่อมมืออยู่ครับ โอ้มันอยู่วะ ไป
ไปเอาไปไป
ค่อยไปค่อยไป โอ้เอียงข้างเนาะ จันไหลเฮ้ย เบิกฝาท้ายขาดจัน ได้ชิปเลยวะ ครับ ผมที่พวกนี้ ได้ประมาณหมื่นรถเลยครับพอติมง่ายครับสามไรครับ ครับเสียตั้มถอยทีครับ สิได้จบคลิปไว้สำนี้แล้วครับคันมีคลิปเด็ดๆเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกครับ